จุดเช็คว่าจุดจุด
บรรยากาศคืนนี้นะครับผมพร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วเด้อพี่น้อง
ไม่เจอกันนานคิดถึง จังเลย
นะครับผมวันนี้ลิเกลำซิ่งนะครับ อี พี สิบนะครับ บรรยากาศหน้างานนะครับ ทีมงานเรามาแล้วนะครับผม จานเอิร์ธเอ่อ
ตอนนี้สาม
จานเอิร์ธแมนซิตี้นะฮะ จานตั้มแมนยูนะครับ สามศูนย์นะ
ค่าอะไรเอ่ยค่าอะไรเอ่ย
สองนัด ไปกลับนะไปกลับเลย
ค่าอะไรเอ่ย
ฮะ
ค่าอะไร ค่าเล้าเลย
อ่าไปกินปิ้งเป็ดคาราปิ้งเป็ดคารา นะครับบรรยากาศพี่น้อง
ไปถึงมือมันแข่งเลยแข่งมือ
สวยงามนะครับวันนี้ก็มี อันนี้ด้วยนะครับผม มีบูธมาจัดเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง จานหนูกับเมียนะเหมือนเดิมนะ <laughs> เชลซีมาแอบคุยคุยกับเขาได้นะเมื่อคืนนี่
ที่สองอ่ะสองอ่ะสองครับ
เหรอเออยิ้มครับเชลซียิ้มเลยนะ
ผมไม่คุยกับ
ลบลบ
ทีมตั้งล่าง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ ใครสนใจหน้า บูธได้เลยนะครับหลังมาแรกนะครับเนาะ อี พี สิบนะครับ อี พี สิบ คืนนี้นะครับเจอกันได้นะ วันนี้งดพูดเรื่องบอลนะครับงดพูดเรื่องบอลพูดเรื่องอื่นนะครับ นะครับพี่น้องนะครับ โอ้สวยงามมาก แสงไฟสวยงามนะครับบรรยากาศ หน้าเวทีนะครับ สุดยอดพี่น้อง
พรุ่งนี้อากาศร้อน
หน้าเวทีพร้อมแล้วนะครับพี่น้องนะจัดเวทีจะเช็คมงเช็คไม้นะเช็คกล้องไลฟ์สดนะครับ เตรียมพร้อม เช็คจะเตรียมโดยพ่อนะรถนะ บรรยากาศสุดยอดพี่น้องนั่นมาแรงนะฮะ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังเริ่มแต่งตรงแต่งตัวแล้วนะครับ ทีมงานเริ่มแต่งตรงแต่งตัวแล้ว สุดยอดนะ เอฟ ซี มาแล้วนะครับ อ่าน้องพีคนสวยมาแล้วจ้า
อุ้ยรูปข้างหลังนี่นางเอกลิเกที่ไหนเนี่ย
สวยไหมลูกสวยไหม
นางเอกลิเกที่ไหนอ่ะ
ได้เกียร์ได้เกียร์ได้เกียร์ นายเอกหมอลำนายเอกหมอลำ
นางเอกลิเกที่ไหนอ๋อนางนางเอกหมอลำไม่เคยเห็นเลย
นายเอกหมอลำ จ้าน้องพีนะจ้าฝากด้วยนะครับ อุ้ย มิงมุง
อะไร
กินเองแล้วเหรอ
จำให้พี่โอ๊ตค่ะ
โอ้ยเหรอ บรรยากาศนะครับบรรยากาศโอเคนะผมไม่ต้อง คืนนี้นะผมเจอกันนะ